สำหรับใครกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงที่สามารถเลี้ยงได้ในพื้นที่จำกัด ไม่เลือกทานและดูแลไม่ยากกุ้งแคระเป็นสัตว์อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ตอบโจทย์ค่ะ เนื่องจากเป็นสัตว์น้ำขนาดเล็กที่เลี้ยงง่ายและมีสีสันสวยงาม เพียงแต่คุณจะต้องคำนึงถึงวิธีการเลี้ยงที่ถูกต้อง อุณหภูมิที่เหมาะสม ของตกแต่งตู้ให้มีสภาพแวดล้อมสวยงาม ภาชนะสำหรับเลี้ยงตามจำนวนกุ้ง และสิ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นๆ คือ อาหารที่มีโภชนาการเหมาะสมสำหรับกุ้งแคระเพื่อให้กุ้งแคระมีสุขภาพแข็งแรง เราจึงรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวิธีการเลือกอาหารกุ้งแคระพร้อมคำแนะนำจากสัตวแพทย์โดยเฉพาะ อีกทั้งยังมีการแนะนำ 10 อันดับอาหารกุ้งแคระหลากหลายประเภทจากสารพัดยี่ห้อ เช่น Land of Shrimp K-Ghost UFO Kingfish และ Hikari เป็นต้น ซึ่งล้วนแล้วแต่มีสารอาหารครบถ้วน ทั้งแบบเม็ดกลมแบบแผ่นแบบแท่งรวมถึงใบหม่อน ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคืออาหารกุ้งแคระ No Brand ใบหม่อนเป็นหนึ่งในอาหารตามธรรมชาติที่เหมาะสมกับกุ้งแคระ ผลิตภัณฑ์นี้มาพร้อมกรรมวิธีอบแห้งที่ปราศจากความชื้น ซึ่งมีคุณประโยชน์ดีๆมากมาย ไม่ว่าจะช่วยคลายความเครียด เสริมสีสันให้สดใส ลดแบคทีเรียและเชื้อราในตู้ ป้องกันปรสิตรวมไปถึงมีสารอาหารอย่างวิตามินและแร่ธาตุนานาชนิด อย่างไรก็ตามเราขอแนะนำให้คุณให้ใบหม่อนเพียงหนึ่งใบต่อครั้งพร้อมเสียบไม้จิ้มฟัน เพื่อป้องกันใบลอย นอกจากนี้หากกุ้งรับประทานไม่หมดควรตักใบหม่อนออกจากตู้ภายใน 2 วันค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ 2 ในรายการของเราคือ อาหารกุ้งแคระ Shrimp Meal Land of Shrimp หากใครกำลังตามหาอาหารกุ้งแคระที่ตอบโจทย์สำหรับคนเดินทางไปไหนมาไหนบ่อยๆ เราขอแนะนำอาหารเม็ดสำเร็จรูปสูตร Shrimp Meal จากแบรนด์ Land of Shrimp ที่รังสรรค์สารอาหารให้เหมาะสำหรับกุ้งแคระทุกสายพันธุ์และลูกกุ้งเครฟิชลงเดิน โดยผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีกลายเป็นอาหารเม็ดถั่วเหลืองจากธรรมชาติ ซึ่งมีโปรตีนสูงทำให้กุ้งเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังคงตัวในน้ำได้นานและไม่ละลายแตกตัวง่าย ทำให้น้ำในตู้ไม่เน่าเสียและกุ้งน้อยสามารถทานอาหารได้นานค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ อาหารกุ้งแคระ SN Farm สำหรับใครที่กำลังตามอาหารสำหรับกุ้งแคระที่สามารถทานได้ทั้งลูกกุ้งและกุ้งโตเต็มวัย อาหารกุ้งแคระจากแบรนด์ SN Farm นั้นตอบโจทย์ค่ะเพราะมีให้คุณเลือกสรรหลากหลายสูตร ไม่ว่าจะสูตร Shrimp Snack ที่ผลิตจากผิวถั่วเหลืองอัดเม็ด Shrimp Spinach Stick ผลิตจากผักปวยเล้ง Shrimp Chlorella Stick ผลิตจากสาหร่าย Shrimp Pumpkin Stick ผลิตจากฟักทองรวมถึง Bio Powder ที่เหมาะสำหรับลูกกุ้งและบำรุงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ซึ่งล้วนแต่ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตและบำรุงสีสันให้สวยงามค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ อาหารกุ้งแคระ Premium Shrimp and Bottom Feed K-Ghost อาหารกุ้งแคระจากแบรนด์ K-Ghost มาพร้อมลักษณะเม็ดเป็นท่อนขนาดประมาณ 4.5 x 2 มิลลิเมตรทำให้กุ้งทานอาหารได้ง่ายขึ้น ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหาร ไม่ว่าจะโปรตีนสูงถึง 45% คาร์โบไฮเดรต กรดอะมิโน ไขมัน วิตามินและแร่ธาตุได้แก่แมกนีเซียม โพแทสเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส รวมไปถึงโอเมก้า 3 ทั้งยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆอีกด้วยนอกจากมีส่วนช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพของเจริญเติบโตที่สมบูรณ์และแข็งแรงแล้ว ยังละลายน้ำยากหมดปัญหาเรื่องน้ำเสียค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคืออาหารกุ้งแคระ Spicalcium UFO อาหารเสริมสำหรับกุ้งแคระจากแบรนด์ UFO เป็นอาหารที่ช่วยกระตุ้นอัตราการเจริญเติบโต เสริมสร้างเปลือกให้แข็งแรง ลดอาการกล้ามเนื้อตาย กระตุ้นให้เกิดการลอกคราบพร้อมทั้งทำให้เปลือกของกุ้งมีสีสวยคมชัด โดยมีส่วนผสมของแคลเซียม แมกนีเซียม สาหร่ายสไปรูลิน่า และไคโตซานมาพร้อมรูปแบบแท่งขนาด 7.6 x 1.7 เซนติเมตร ซึ่งสามารถให้ทั้งแท่งหรือหากแบ่งตามความต้องการ ที่สำคัญมีอัตราการคงตัวในน้ำสูงและไม่เปลี่ยนค่า pH ของน้ำค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคืออาหารกุ้งแคระ AQS PIRULINA Aqua Lab Thailand สาหร่ายสไปรูลิน่าจากแบรนด์ Aqua Lab Thailand เป็นอีกหนึ่งอาหารเสริมที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของร่างกายด้วยโปรตีนและกรดอะมิโนต่างๆเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพิ่มอัตราการรอดชีวิตพร้อมทั้งบำรุงสีสันของเปลือกให้สวยงาม มาพร้อมรูปแบบผงที่มีเนื้อเนียนละเอียดและมีกลิ่นหอมอ่อนๆทำให้กระตุ้นความอยากอาหารของกุ้งได้ดี โดยขอแนะนำให้ผสมปริมาณ 50-100 กรัมต่ออาหารเม็ด 1 กิโลกรัมพร้อมพรมน้ำเล็กน้อย ซึ่งก่อนนำไปให้กุ้งน้อยทานควรนำไปผึ่งลมให้แห้งค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคืออาหารกุ้งแคระ Shrimp and Bottom Feed Kingfish อาหารกุ้งแคระจากแบรนด์ Kingfish เป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปที่นำเข้าจากไต้หวัน โดยอัดแน่นไปด้วยสารอาหารดีๆไม่ว่าจะไคตินกรดแลคติกและแคลเซียมที่มีช่วยให้เปลือกแข็งแรงและมีพัฒนาการที่สมบูรณ์สมวัย พร้อมเสริมด้วยเบต้ากลูแคนเบต้าแคโรทีนธรรมชาติและสาหร่ายสไปรูไลนาซึ่งมีส่วนช่วยในเรื่องของสีสันให้สวยแสดงดูงาม ทั้งยังมีดีเอลเมไทโอนีนและแอลไลซีนช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน นอกจากนี้ยังมีขนาดเม็ดเล็กประมาณ 1.5-2 มิลลิเมตรและไม่ละลายน้ำง่ายอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ อาหารกุ้งแคระ Shrimp Cuisine Hikari อาหารกุ้งจากแบรนด์ฮิคารีเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการเสริมสุขภาพของกุ้งน้อย โดยมีลักษณะกลมแบนและขนาดเล็กเพื่อให้เหมาะกับพฤติกรรมการทานอาหารของกุ้งแคระประกอบด้วยส่วนผสมที่มีโภชนาการเหมาะสมต่อกุ้ง ไม่ว่าจะปลาป่น กระเทียม สาหร่ายเกลียวทองและสาหร่ายสไปรูลิน่าพร้อมทั้งมีแอสตาแซนทินที่ช่วยเสริมเปลือกของกุ้งให้มีสีสันสวยงาม รวมถึงมีวิตามินและแร่ธาตุนานาชนิดทำให้กุ้งสามารถลอกคราบได้ง่ายยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีความคงตัวในน้ำสูงจึงไม่ทำให้น้ำเน่าเสียค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปคืออาหารกุ้งแคระชนิดจม BENIBACHIKOMB อาหารกุ้งแคระจากแบรนด์ BENIBACHIKOMB ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น มาพร้อมรูปแบบแท่งขนาดเล็กชนิดจมน้ำที่มีกลิ่นหอมกระตุ้นความอยากอาหารของกุ้งได้ดี ซึ่งอัดแน่นไปด้วยสารอาหารคุณภาพดีที่ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบต่างๆ ไม่ว่าจะโปรตีน กรดอะมิโน วิตามิน หรือแร่ธาตุนานาชนิดที่จำเป็นสำหรับกุ้งแคระ โดยมีส่วนผสมจากสาหร่ายสายพันธุ์ต่างๆอย่างไรก็ตามเนื่องจากสารอาหารยังไม่ครบถ้วน เราขอแนะนำให้เป็นอาหารเสริมโภชนาการวันละ1 ครั้งค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ อาหารกุ้งแคระบีโกรเพอร์เฟกต์อีบีดามาเอบิต้าบรีดแฟคทอรี่ เติมเต็มโภชนาการดีๆให้กับกุ้งแคระด้วยอาหารเม็ดสำเร็จรูปจากแบรนด์เอบิต้าบรีดแฟคทอรี่ที่สูตรพรีเมียมบีโกรเพอร์เฟกต์อีบีดามามาในลักษณะแท่งที่อุดมด้วยแร่ธาตุ กรดอะมิโนและวิตามินหลายชนิดที่สำคัญสำหรับกุ้งในการเสริมสร้างให้เปลือกแข็งแรงและมีสีสดใส เช่นวิตามินซีและวิตามินอี นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของบาซิลลัสซับทิลิสที่ช่วยให้กุ้งมีสุขภาพแข็งแรง เพิ่มภูมิต้านทานและหมดปัญหาเรื่องย่อยอาหาร อีกทั้งยังปราศจากสารกันบูดด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด